นี่ครับไซส์สวยหนึ่งตัวครับนี่ สีสันนี่ครับ ทิ้งๆกันเลยครับ โอเคเดี๋ยวปลดเบ็ดปล่อยเขากันนะครับ โอเคปลดเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวพักเขา ครับหันหัวขึ้นทางน้ำไหลนะครับให้เขารับออกซิเจน เขาแข็งแรงเขาจะว่ายออกเองครับ แข็งแรงครับแข็งแรงครับ เป็นแล้ว ลงไปแล้ว อ๋อ บาย นี่ครับไซส์สวยหนึ่งตัวครับนี่ สีสันนี่ครับ ทิ้งๆกันเลยครับ โอเคเดี๋ยวปลดเบ็ดปล่อยเขากันนะครับ โอเคปลดเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวพักเขา ครับหันหัวขึ้นทางน้ำไหลนะครับให้เขารับออกซิเจน เขาแข็งแรงเขาจะว่ายออกเองครับ แข็งแรงครับแข็งแรงครับ เป็นแล้ว ลงไปแล้ว อ๋อ บาย